ไปการแล้วเคยภายในเคยเป็นในฟารไปการมีเลือดชะอยู่อือโอ<ฮ>้ได้หันเจบแสบ ต่อกเาแฟใช่ไหมสบายดีพ่อเมรพี่น้องสบายดีทุกคนเนอะมันดีสิไปการตื่นมาตั้งแต่สองโมงสองโมงเกี่ยมเครื่องแล้วนสองโมงกายสามสิบปลายแล้ว ไปเพลียวันนี้บอลาะพนเมย์ปุ๊กหักแน่เพิ่นก็ได้ไปเศร้าวกว่ายันไปกับคนอื่นแล้วปุ๊กก็บรตื่นเ <c oughs> ขาเป็นย่าง่น้องเพราะวม,มือเมย <c oughs> ให้เพื่นได้เมีเยแน่ปีนี้ <c oughs> นอนได้ผ่าน <c oughs> ชุงซานลานชาวเนี่ยบ่นอนเลยมืยหนี้ป้อ สามชีเทือแล้วออกป่าเพี่น้องเอ้ยลานจนมาอะไรเลวมานาเนี่ยเอาไปเลยชุมชันเพิ่งยังบนอนอยู่แต่ละคนพิ่งนอนคักนอนแทนน้องดาก็ตื่นซ้ำปอดมบอพิมพ์นอนตั้งแต่หัวแรงบนกินเขาแล้ว ตื่นมาเนีเสียงยเงียบอยู่คิดว่าสิออกไปตั้งแต่ประมาณชิดโมงชิดบิดโมงบัดเดือนยังบร่ดับตอนนี้ก็เดือนดับแล้วบองลายดอ้นะพอจักใดเห็นเห็นกับบางตัวหนึ่งก็โอเคแล้ว พอได้กินเชาโอ้ <c oughs> ลานสาวพิ่งดังไฟทางหลังถ้าพี่น้องมาได้เชื่อมาอยู่น้ำเฮ้าได้มาเบิ่งลา้านสาวเพราะว่าน้อนมาหลับตลอดสามชีเือเลยออกปลาสุสานเพิ่นนอนนอนมาหลับกินข้าวอิ่มอยู่บ้านนอนนอนมาหลับ อ๋อติวิยักนอนขน,นอนสามชีชั่วโมงก็นอนอยู่นอนได้เคยนอนเลยอยู่ปาเบิง้งมุสาวหน่อยนอนมาหลับนี่พี่น้องเอ้ย <c oughs> พิ่งพิมนะนอนติดดกับลูงนอนหลับพันดีลีคักลีบอกพิมพ์บอดมน้องดาเล็กคนยังนอนร่หับอยู่นี่ตาจนแดงเบมนืนมนาบอกปลาก็ได้เดนมาได้ <c oughs> <c oughs> พันธห็นรรชาวบอคือตีอยู่คือนอนมาหลับมือคือนดี จกากกบิสากินเบียร์นำพบาวคนใหม่ว่า,ามือนี่ คคเอ๋อนำไวเลยมาเด้อพี่น้องภายที่เคยไปการแล้วเคยภายเนเคยเป็นในฟานไปการไปการเพราะว่าได้ยังกะเอาแบบนี้แหละหาอยู่หกกินบา,บางมือได้บางทีก็ได้ วนว่าได้ตลอดมาเด้อพี่น้องในการนำกันไปกับบ่อเลาะนักเป็นเมื่อยยางมาเครื่องภูแล้วก็ไม่ได้พอ,อยังเลย พอเตนูวายสองโตละกับประธานนยิงสําก็เหอยังชิขึ้นต่อเล่ตอนชาวเมืองที่ไทยบรรยากาศให้ปี่ให้นอ้องในเบิงคอยลงคอยไปแล้วก็ตอนขึ้นนะเพราะวา่าภูมันสูงประธานในไทย นิงตัวฮอนนี่เลือดจักอยูอ่ไปแล้วไปแล้วช่องโตพอเตะตัวหนึ่งเขาลึกเลยไปทางใดเนาะบันมีกระเลือดอยู่สะเข้าทำแล้วประยักษโอ้ขึ้นยากเลยโอ้เลือด โอ้นเขาทำเรียบ่จักแล้วโอ,โอเว้เห็นแล้วเห็นแล้วเล้วไปลึกไปเลยมันอยู่มันอยู่เห็นแล้ว,ลวล <laughs> น,น,วนี่เห็นมาโตมันนี่ตายหรือยังหมอโอ้ชลองจับอ โอ้ตัวใหญ่ดิโอ้โอ้ไม่ได้ไมมาแล้วจักช่าในได้ไมันอยู่ในถำำน้ำซำปา้าชิรา้สองตัวเลยเ่าคอนฮินก่อน ได้ตัวใหญ่แล้วมันยูมันยูมนันนี่ใครเนี่ยได้ตัวหนึ่งจิได้นานตัวหนึ่งนรไปแล้วโอ้ได้ฮันเฉ็บแส็ครั้งแรกในชีวิตเลยได้ตัวหอนไกย,ยวาซันวาซีเดียวพี่น้องหามดาวดามาพาะว่าเฮาก็าากาได้ตัวเดียวเลย บอแม่ว่าเอามาหาขายหาเลี้ยงขอบเลี้ยงครัวพอได้กินเคยคิดว่าตัวย่างน่ยคิดว่าตัวอันน่ะตัวอีเห็นหรือว่าหนูวายเช็คเช็คเช็ช็คช็คชไปเลยกระเยงอ้ตัวห่อนตัวหอนเลยตัวเหม็นเบิ้งแล้วก็เห็นอยู่อืน้ำหนัก ประมาณ4โลเน่ยสีโลไปสีโลกระชอนฮาโลครั้ <c oughs> งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย,ยิงลูกเดียวได้ซองเบิ้งเบ้งเบบอกเลื่อน่ลยิงลูกเดียวมันอยู่น่ะติด,ต,ดติดกันคิดว่าถึกแค่ตัวเดียวเห็นอีกแล้วตัวหนึ่งโ <c oughs> อ้โห แสดงว่าบดซองพี่น้องเอ้ยนี่ปลึกอีม,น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 มนัน,นนะามานมานันมามันมันยิง,ยบบล,ล,งล,ยลูกเดียวได้ซองน okay, ี่มือนี้นะคิดว่าบดิมานกำลังอยู่พี่น้องบรเดินนะเห็นเช็กๆเลยกัยิงเลยก็ได้ซองโตเลยยิงลูกเดียวได้ซองโตก็โอเคอยู่มานอยู่ ตั้งแต่เกิดมาฮากกรไดบ็ดฮักกระไดแบบนี้แหละฮากกรไดเธอเดียวเพราะว่าบ่เคยแต่ผ่านมายิงลูกเดียวต้องไดตัวหนึ่งเด็กมัอนี่ยิงลูกเดียวได้สองโตคอยก็ยอมนกเข้านกเป่าชัดหน่อยนี่พอเดือนยิงลูกเดียวไดไดสองแต่มันนี่ยิงซัดใหญ่ซ้านี่ก็ยิงลูกเดียวได้ไดสองโอ้แสดงว่าโอเคอยู่ เนี้ยแสดงประมาณก็ห้ามเว้าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเว้าเดือนครั้งแรกในชีวิตได้ตัวฮอนบ่แม่นตัวเห็นตัวเห็นแม่นบ่แม่นแล้วก็เฮาได้ตัวฮอนครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าบ่เคยได้ห้ามดามาเด้อพี่น้องบ่แม่นเฮาสิมาหาขายหาเลี้ยงเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวนึงมากแบบนี้อยู่บ่แม่นว่าเฮาได้ตลอด บางทีเขาได้บางทีก็ได้แต่ตั้งแต่เกิดมาถึงแต่พอแม่เลี้ยงมาฮะก็มือเนียนเลยยิงลูกเดียวใด้2อง 2> องโตรประมาณ6กโล7โลเตัวนี้นะ่ะ2องโลก็ย่อส3โลแลยตัวนี้นะ่ะใหญ่คือวาน่ะสีโลปลาก็ย่้อน5โล Say thong xe sai chắc xe bọn thong tung nóng Thông nặng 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 thùng nặng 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 พอดีติมเลยพอดีเป๊ะ <c> ซ <oughs> องตัวใน,น,นเครื่องตัวนี้เขาใช้แคทุกอย่างอีกกบาทงมนนะันน้ยอยตัวนี้นะจับเอาตัวนี้ก็นัก ไก่ชีแจงแหล่าฮากหฮอดห้าโมงไก่หกโมงจนบาพทีแจงได้ยินนกกระแซลอยู่นกกระแซลได้ยินเสียงอยู่ไก่ชีแจงแล้วแต่เขาบางทีชิลับเช้าเลยหันยิงนกยิงกระหอกลงไปแล้วประมาณเจ็ดแปดโมงบางทีจะนอฮอดเข็มเขาขึ้นมานีนะใส่ลายลสมองอยู่ขึ้นไปเกือบจะฮอดสองกิโล ก็ธรรมดาเราไปสามีแต่ละเทื่อนเราไปจนหอดสามกิโลเครื่องก็เต็มเลยาจากหอดชิบโลทงขนาดทงใหญ่ใส่ไปเต็มเลยมบบกรณีอีกเครื่องก็โอเคพี่น้องเลยไปติดตาม เรื่อยๆตอนเช้ามืออีกพวกว่าเฮายังขี่พักผ่อนและบางทีจะยังขี่ค่อยเลาะค่อยไปทึงๆบางทีพออีกแต่ตอนเช้าจังหน่อยสิรัดเช้าเลย บางไงก็ลังสุกอยู่แต่มันเป็นหมักน้อยหมักน้อยชนไรลกอฮอกับนกหมักแต่จังน้อยบางทีก็เอาเข้ามาชิ่ชิลัดเช่าเลยจักชีวานอะไรเมื่อยเลยแล้วก็เครื่องครองเอาปะอยู่ลุมเลยกับมาจังน้อยเช่เา ออกตกแล้วโอ้ชิรายตกแล้วเนาะแล้ววันนี้อ๋นี่ต้นตัวนี้เลยนี่นี่ประมาณห้าเมตร ตกปุบอยู่ไปทงางในเลยบัดนนี้ตกหากระเพรนแล้วเมือ่อยตกปุบอยู่บรรหาเก็บจักไปทงางในมันตายแล้วนะก็ชิดายของหาปกไงไม่ชิกิน วันนี้สิไปหาทีมงานก่อนเพราะว่าหาเก็บกระหอกกระ,ระไรลยสิไปหาทีมงาน,นากินข้าวกินน้ำอยู่พุน่นเลยก,ก็คอยถ่ายลงตอนขึ้นน,น้ำน้ำไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนลงเลยจังหน่อยอ e ิบซีฉลักกระเป๋าเาเดิน <c oughs> จังหน่อยเพิ่นไปเชียงไหวกะแม่นพี่น้องเพระาะว่าเขาปะอยู่พุน่นปะอยู่ลุมจังน้อยเขาวลักเอาเขาวลักเอากระไรกินเนียชาวบาว้านทั่วๆนี่เขาเ้าวจอม มา,ากินละลายคนอยู่หาหอนหาเห็นหรือว่าสัตว์ยังไงเรแต่เขาจ้ามาหากลางคืนกลางเวร์ก็เขาไม่ได้นอนมาเลยล่ะเขาไปตลอดแต่จงังหวะเขารักเอาเครื่อเขาบางทีเขาไปขายบนอื่นหรือว่าเขาไปเชื่องบนอื่นก็เ่าไม่ได้กินโอ้ยได้ของเะยรคันทาอีพีสี่หลักใครเนี้ยสิบปไปคอคืนอ <c oughs> ยอกได้อยหยกเด้ย อย่าอยอยบปากให้ชน่อปากให้ช่นนอยคองมอได้ยินวัที่ฉะพอตอนลงมีก เมื่อวานนี้ไปหากับพอ่อนี่อยู่นี่แหละได้เมื่อคืนนี้มันลงมาตัวพนแล้วประมาณ4ีมงตัวหนึ่งนะได้อยู่นี่เลยตัวที่สองอยู่นี่ วันนี้จะเอาเครื่องเฮานี่เชืองไว้ยันชาวบ้านพันหลักนี่อ๋อตัว กับับแ้วบัน เย็นชดชื่นพอาัวเมื่อยเมื่อยเมื่อยเสียงนกชื่อใจว่ามีกุ๊กมองไห้เล้วท่านี่มังไห้ัวเป็นมากน่แหละทางขึ้นทางขึ้นเมื่อเด้ยจะอดพนพนจะน่าลงอีก เรื่องมันหนักแล้วก็บประธานประธานในหญิงสัมไกป่ปลาสิไดล้ลีกันยังไก่เติบพี่น้องเอ้ยลงไปจังหน่อยคอยไปคอยลงเลยเพระาะว่าเขาไปไก่เมื่อยไปแต่เมื่อคืนนี้ยังบ่นอนนี่แหละชิทางชิทางขึ้นเมื่อคืนนี้เพระาะว่าตอนกลางคืน,นเทำไดรทายมันม่แจ้ง ม่สัดเกนฑทีสิท้ายตอนลง คอยลงไปบางทีชิพอตอนลงกอกมอคตาปากแหงนิดหน่อยกอกมอได้ยินอากาศนิ่งคักเลยคือชิพฝนตกเลยจังเอยนี่ฝน,น,นตกนะโอเคอยู่หาเรนหาสัตว์ปาออกเบิด sắt nồi sắt này có học bớt เคร่งทางแล้วก็ค่อยลงพว่าบางทีสิพอก,อก็หอกว่าก็ห้องมอค่อยลงไปแล้วก็ยังเครื่องครืหลักเลยพเ่ยน้องลงมาแต่ฝนป้เถอะไปเมื่อคืนนีก้ก็หลักป่าช่องหลักแล้วก็ไปตอนเช้าอีกก็ไกลเติบแล้วก็ลงค่อยลงค่อยไปอยู่บนแหละกันนึ่งมาบางทีความจำเหาชิเต็ม ก็ต้องขอ,ขอบใจพ่อเม่พี่น้องผู้ติดตามนี่คือเชียงนะครขอบใจหล,ลายๆเด้อพ่อเม่พี่น้องผู้ติดตามและรับสมลหลายคนเพื่อเป็นกำลังใจและบางคนเอาเดือนทายคลิปบางทีบางคนนํามักคลิปยาวบางทีบางคนนํามาคลิปสัน้นเฮาก็ชักหน่อยบางทีความจำเฮาบ่าเพียงพอแม่มก็มีแต่แม่มอย่างเดียว ก็โอเคพี่น้องไปพอกันใหม่คลิปต่อไปโอกาสนา้าสำหรับคลิปนี้ขอบใจ